สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ 14 เคล็ดลับที่ไม่ควรเปิดเผยให้คนอื่นรู้ 1. หากคุณเปิดเผยเป้าหมายของตัวเองให้ผู้อื่นรู้ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จน้อยลง เนื่องจากคุณสูญเสียแรงจูงใจไปแล้ว มีการศึกษาตั้งแต่ต้นปี 1933 ว่า เมื่อเป้าหมายถูกประกาศออกไปแล้ว มีแนวโน้มที่คนเราจะประสบความสำเร็จน้อยลง เนื่องจากพวกเขาสูญเสียแรงจูงใจไปแล้ว 2. คนส่วนใหญ่มีเพลงโปรดเนื่องจากตรงกับความรู้สึกในชีวิตจริง เป็นที่รู้กันดีว่าดนตรีจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ได้โดยตรง เช่นเดียวกับกลิ่นบางกลิ่นที่ทำให้เราหวนถึงเหตุการณ์บางอย่างในอดีตได้เช่นกัน 3. ดนตรีคือสิ่งที่สะท้อนความเข้าใจโลกของคุณ การฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้มีความสุขหรือโศกเศร้า ล้วนเปลี่ยนวิถีมองโลกของเราได้ 4. การศึกษาพบว่าการใช้จ่ายเงินเพื่อคนอื่นทำให้มีความสุขมากกว่าการใช้จ่ายเพื่อตัวเอง การศึกษาพบว่าคนที่ใช้จ่ายเงินเพื่อผู้อื่นจะมีความสุข และเรามักคาดหวังปฏิกิริยาตอบสนองของคนเหล่านั้นที่มีต่อของขวัญที่เราให้ในวันคริสต์มาสมากกว่า แค่สนใจว่าของขวัญชิ้นนั้นคืออะไร 5. การใช้เงินซื้อประสบการณ์จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการใช้เงินซื้อสิ่งของ ความสุขจะเพิ่มขึ้นเมื่อวัดจากอารมณ์ ขณะที่การวิจัยเผยว่าผู้คนมักเสียสละสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างการไปเที่ยวในวันหยุด เพียงเพื่อที่จะได้ครอบครองวัตถุ เช่นอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน 6. เด็กๆสมัยนี้ค่อนข้างเครียด โดยนักเรียนชั้นมัธยมปลายมีอารมณ์อาการเครียดพอๆกับผู้ป่วยทางจิตในยุค 1950 ร้อยละ 49 ของประชากรทั่วไป ป่วยเป็นโรคเครียดภาวะซึมเศร้า หรือใช้สารเสพติดและมีหลักฐานว่ามนุษย์มีการอาการเครียดเพิ่มมากขึ้นทุกทศวรรษ แถมมีเหตุผลมากมายรองรับด้วย ยกตัวอย่างเช่น ผู้คนมีการโยกย้ายที่อยู่บ่อย มีปฏิสัมพันธ์ในชุมชนน้อยลง เปลี่ยนงาน แต่งงานน้อยลง และเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากขึ้น 7. กิจกรรมทางศาสนา เช่นการสวดมนต์และทำบุญมีแนวโน้ม เกี่ยวโยงกับระดับความซึมเศร้า ผลการศึกษาเผยว่าบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอาจมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้า และอาการบกพร่องทางจิตน้อยกว่าปกติ 8. แม้ว่าเงินจะซื้อความสุขได้แต่การศึกษาพบว่ารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั้นทำให้คนเรามีความสุขเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย การศึกษาในปี 2008 และ 2009 กับชาวอเมริกา 450,000 คน พบว่าความสุขแบ่งออกเป็น2รูปแบบได้แก่ความสมบูรณ์ด้านอารมณ์และการประเมินคุณภาพชีวิตโดยรวม ยิ่งคนเรามีเงินเท่าไหร่ก็ยิ่งมีการประเมินผล คุณภาพชีวิตสูงขึ้นมากเท่านั้น เมื่อคนเรามีรายได้ต่อเดือนหลักล้านบาทขึ้นไป ก็ย่อมมีเรื่องเยอะตามขึ้นมาด้วยเช่นกัน 9. การอยู่ท่ามกลางคนที่มีความสุขจะทำให้เรามีความสุขตามไปด้วย ความเครียดกับความสุขเปรียบเหมือนโรคติดต่อที่สามารถแพร่เชื้อให้กันได้ และการอยู่ท่ามกลางคนทั้งสองประเภทนี้จะได้รับอิทธิพลโดยตรง 10. ผู้คนที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 33 ปีจะมีอารมณ์เครียดมากที่สุด ช่วงอายุ 18 ถึง 33 ปี คือช่วงที่คนเราจะมีระดับความเครียดสูงสุด และดูเหมือนว่าจะมีแต่ความเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกปี แต่พอผ่านอายุ 33 ปี แล้วระดับความเครียดก็จะลดลง 11. การหลอกตัวเองให้คิดว่านอนหลับเพียงพอ แม้ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ แต่ก็ยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ ทุกคนล้วนต้องเคยอยู่ในสถานการณ์ที่หวังว่าจะได้นอนอีกต่อสัก 1-2 ชั่วโมง การศึกษาล่าสุดพบว่าผู้ป่วยได้รับข้อมูลว่าพวกเขามีการนอนหลับสูงกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่ พวกเขาจะทำการทดลองได้ดีขึ้น หรือที่เรียกกันว่าการนอนหลับหลอก 12. คนที่ฉลาดมีแนวโน้มที่จะประเมินตัวเองต่ำ ส่วนคนที่ไร้การศึกษามักเชื่อว่าตัวเองฉลาด บุคคลที่ไร้ทักษะจะเชื่อว่าตัวเองเก่ง และประเมินความสามารถของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง ขณะที่บุคคลที่ทักษะสูงมักประเมินตัวเองต่ำ และคิดว่าสิ่งที่ง่ายสำหรับพวกเขาก็น่าจะง่ายสำหรับคนอื่นด้วย 13. หากคุณจำเหตุการณ์ในอดีตได้ อันที่จริงคุณจำครั้งสุดท้ายที่คุณจำได้ต่างหาก ไม่ใช่เหตุการณ์สักหน่อย การศึกษาล่าสุดพบว่าความทรงจำมักจะผิดเพี้ยนไปตามกาลเวลา 14. การตัดสินใจจะใช้เหตุผลมากขึ้นหากคิดเป็นภาษาต่างประเทศ การคิดเป็นภาษาต่างประเทศจะช่วยลดความกลัวที่ฝังรากลึกและอคติที่ทำให้เข้าใจผิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ